คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่178 แย่งมุกจากปากหอย พายุฝนฟ้าคะนองอันกว้างใหญ่น่าเกรงขามลูกนี้ยังคงดำเนินต่อไปเป็นระยะเวลานาน และยังไม่มีทีท่าที่จะหยุดลงเลยแม้แต่น้อย ที่ใจกลางของวังวน เปลือกหอยทั้งสองของหอยยักษ์เผยอ้าปิดปิดเปิดเปิดเล็กน้อยส่วนลูกปัดสีม่วงที่พุ่งออกมานั้นถูกเส้นสายฟ้ามากมายห่อหุ้มพันรัดอยู่ ภายใต้การร้อยรัดของเส้นสายฟ้าเหล่านั้น ได้ก่อตัวกลายเป็นปากยักษ์สายฟ้าขึ้นอย่างคลุมเครือ หอยยักษ์อ้าปากกว้างและดูดซาบพลังสายฟ้ารอบบริเวณเข้าไปอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด เห็นได้ชัดว่าท่ามกลางสายฟ้าที่มีพลังฟ้าดินอันยิ่งใหญ่ทรงพลังนี้ นับเป็นสถานที่อันสมบูรณ์แบบที่สุดในการฝึกฝนบำเพ็ญเพียรของหอยยักษ์ ในเวลานี้เองพลันมีเสียงกู่ร้องแปลกประหลาดเสียงหนึ่งดังมาจากที่ห่างไกล เสียงนี้ดังกังวานเสียดแทงหู แม้มีเสียงฟ้าร้องดังคำรามอย่างไม่หยุดยั้งอยู่รอบบริเวณก็ยังไม่สามารถปิดกั้นเสียงนี้ได้ ทันใดนั้นเปลือกหอยยักษ์พลันมีความเคลื่อนไหว ดวงแสงสีเขียวเข้มดวงหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดมิดราวกับเป็นดวงตาของหอยยักษ์ตัวนี้จ้องมองไปยังทิศทางของเสียงนั้น เพียงเห็นที่เส้นขอบฟ้าอันห่างไกล มีเงาดำกลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนองและพุ่งเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วชั่วพริบตาก็มาถึงแล้ว ที่แท้เป็นวาฬยักษ์สีม่วงที่มีขนาดเท่าเกาะตัวหนึ่ง ดวงตายักษ์ทั้งสองของมันจ้องเขม็งไปที่ลูกปัดสีม่วงที่อยู่เหนือศีรษะของหอยยักษ์เผยให้เห็นริ้วรอยความละโมบสายหนึ่ง กลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวชวนให้ผู้คนหวาดหวั่นขวัญสถานแผ่เล็ดลอดออกมาจากร่างของวาฬตัวนั้นที่แท้มันหลบซ่อนตัวอยู่ข้างบนหอยยักษ์มาโดยตลอด หอยยักษ์ไม่ได้ดึงลูกปัดสีม่วงกลับไปในทันที เพียงแค่เปิดเปลือกหอยอ้ากว้าง สายฟ้าสีม่วงใหญ่หนาสองสายพุ่งออกมาราวกับมังกรสายฟ้าสองตัวพุ่งเข้าโจมตีวาฬยักษ์อย่างดุร้าย ชิง ทุกที่ที่สายฟ้าสีม่วงพุ่งผ่านไป ความว่างเปล่าโดยรอบเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงรัศมีลุกไหม้โชติช่วงแผ่กระจายออกไปราวกับว่าความว่างเปล่าถูกสายฟ้าสีม่วงสองสายนี้เผาไหม้ไปด้วยเช่นกัน ร่องรอยเคร่งเครียดสายหนึ่งปรากขึ้นในดวงตาของวาฬยักษ์ราวกับไม่กล้าประมาทกับสายฟ้าทั้งสองสายนี้ วาฬยักษ์อ้าปากกว้างเผยให้เห็นคมเขี้ยวยักษ์สีขาวราวหิมะที่มีอยู่เต็มปาก พร้อมทั้งขบกัดลงไปบนสายฟ้าสีม่วงทั้งสองสายนั้นอย่างดุดัน ประกายสายฟ้าสีดำสนิทชั้นหนึ่งพลันปรากฏขึ้นบนเขี้ยวขาวราวหิมะของวาฬยักษ์ จากนั้นจึงขบกัดลงไปบนสายฟ้าทั้งสองสายนั้นจนขาดออกจากกันเป็นสองส่วน เสียงฟ้าร้องคำรามเปรี้ยงดังสนั่นสายฟ้าสีม่วงทั้งสองสายระเบิดออกและแตกกระจายออกไป หลุมดำหลุมหนึ่งปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของวาฬยักษ์แสงสีดำเปล่งประกายวูบวาบอยู่ข้างในสายฟ้าสีดำสนิทสายหนึ่งพุ่งออกมาจากหลุมดำนั้นจากนั้นพลันกลายเป็นมังกรสายฟ้าสีดำที่มีความยาวหลายร้อยจ้างตัวหนึ่งมีเสียงฟ้าร้องคำรามดังขึ้นรอบร่างของมังกรสายฟ้าสีดำนี้จากนั้นมังกรสายฟ้าสีดำพลันอ้าปากกว้างและกวัดแกว่งกรงเล็บพุ่งทะยานเข้าหาหอยยักษ์ชั่วพริบตาก็มาอยู่ตรงหน้าหอยยักษ์แล้ว หอยยักษ์คำรามเสียงต่ำคราหนึ่งลูกปัดสีม่วงที่อยู่เหนือศีรษะหยุดดูดซาบสายฟ้าที่อยู่รอบบริเวณชั่วพริบตาก็มาปรากฏอยู่เบื้องหน้าหอยยักษ์ตรงเข้าปะทะกับมังกรสายฟ้าสีดำที่พุ่งเข้ามาจนเกิดเสียงปะทะกันดังกึกก้อง เสียงฟ้าร้องคำรามดังสนั่นสั่นสะเทือนฟ้าดิน มังกรสายฟ้าสีดำระเบิดออกกลายเป็นสายฟ้าสีดำสนิทที่มีความยาวแตกต่างกันมากมายหลายสายชั่วพริบตาก็แผ่ปกคลุมพื้นที่โดยรอบในรัศมี10 กว่าลี้ไว้ในทันใดหอยยักษ์เองก็ถูกกวาดม้วนเข้าไปข้างในนั้นด้วยเช่นกันทั้งยังถูกห่อหุ้มไว้อย่างมิดชิดจนลมฝนไม่อาจลอดผ่าน ประกายสายฟ้าเจิดจ้าสีดำมากมายหลายสายแผ่กระจายออกมาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องคำรามและเสียงระเบิดผสมผสานกันก่อให้เกิดคลื่นเสียงอันทรงพลังน่าหวาดหวั่นอย่างยิ่ง แต่ในเวลานี้เองพลันปรากฏเส้นสายฟ้าสีดำสนิทมากมายนับไม่ถ้วนไหลมาบรรจบกันที่จุดหนึ่งราวกับวาฬดูดน้ำชั่วพริบตาก็สลายหายไปจนหมดสิ้นราวกับถูกสิ่งใดกลืนกินไปก็ไม่ปาน ร่างของหอยยักษ์ปรากฏขึ้นอีกครั้งอีกทั้งบนร่างยังไร้ริ้วรอยขีดข่วนอีกด้วย บนลูกปัดสีม่วงที่อยู่เบื้องหน้าหอยยักษ์นั้นในเวลานี้เปล่งประกายสายฟ้าสีดำสองสายกำลังเปล่งแสงกระพริบวูบวาบเห็นได้ชัดว่านี่คือสิ่งที่กลืนกินสายฟ้าสีดำอันทรงพลังอย่างยิ่งสองสายนั้นเข้าไป วาฬยักษ์ส่งเสียงร้องคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวหางยักษ์ย้ายโบกสะบัดคราหนึ่งประกายสายฟ้าสีดำมากมายหลายสายปรากฏขึ้นทั่วร่างลำตัวอันใหญ่โตของมันพุ่งเข้าใส่หอยยักษ์อย่างดุร้ายราวกับอุกกาบาตก้อนหนึ่ง หอยยักษ์ก็ไม่ได้แสดงอาการอ่อนแอแต่อย่างใด ประกายสายฟ้าสีม่วงมากมายปรากฏขึ้นบนเปลือกหอยขณะที่มันพุ่งทะยานไปข้างหน้า ยักษ์ใหญ่สองตัวต่อสู้รมรันกันบนผิวน้ำทะเลก่อให้เกิดเสียงดังกึกก้องกัมปนาทเสียงฟ้าร้องคำรามอย่างบ้าคลั่งความว่างเปล่าที่อยู่ใกล้เคียงสั่นสะเทือนไม่หยุดทำให้เกิดพายุขนาดมหึมาลูกแล้วลูกเล่า อสูรยักษ์ทั้งสองกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านจึงไม่ได้สังเกตว่าในความว่างเปล่าที่อยู่ห่างออกไป10 กว่าลี้มีเงาร่างคลุมเครือร่างหนึ่งยืนอยู่ที่แท้เป็นหานลี่ที่หลบซ่อนเร้นกายอยู่อย่างเงียบเชียบ ในขณะนี้กลิ่นอายทั้งหมดบนร่างของหานลี่ถูกปกปิดเอาไว้อย่างมิดชิดด้วยพลังของยันอำพรางกายแม้มีคนมายืนอยู่ข้างกายหานลี่อย่างใกล้ชิดในขณะนี้เว้นแต่จะมีพลังปราณรับรู้เหนือล้ำกว่าหานลี่มิเช่นนั้นย่อมไม่มีทางค้นพบได้เลย ในขณะนี้หานลี่กำลังจ้องมองอย่างไม่ละสายตาไปที่การต่อสู้อันน่าหวาดหวั่นสั่นสะเทือนฟ้าดินบนท้องทะเลที่อยู่ห่างไกลออกไป หานลี่รับรู้ได้อย่างชัดเจนถึงคลื่นผันผวนของกฎเกณฑ์อันน่าอัศจรรย์ที่อยู่ในลูกปัดสีม่วงนั้นในดวงตามีประกายร้อนแรงสายหนึ่งว่าผ่าน หากสันนิษฐานไม่ผิดแล้วล่ะก็สิ่งที่ปลดปล่อยออกมาจากลูกปัดนั้นสมควรเป็นกฎเกณฑ์แห่งสายฟ้าก่อนหน้านี้หานลี่เคยเห็นวัตถุล้ำค่าที่มีพลังแห่งกฎเกณฑ์บรรจุไว้มาบ้างแต่ไม่ว่าจะเป็นลูกตาข้างเดียวของยักษ์ตาเดียวผลเชื้อธรณีหรือแม้แต่ผลึกหลอมทะเลที่ล้วนมีพลังแห่งกฎเกณฑ์บรรจุอยู่ก็ยังห่างไกลเทียบไม่ได้กับลูกปัดนี้ เพื่อบ่มเพาะหลอมสร้างของสิ่งนี้หอยยักษ์ตัวนี้เกรงว่าคงทุ่มเทเวลาไปไม่รู้กี่หมื่นปีถึงหลอมสร้างมันขึ้นมาได้ หานลี่สูดหายใจอย่างแผ่วเบาเฮือกหนึ่งเพื่อระงับความตื่นเต้นในใจของตนเองจากนั้นก็พยายามรักษาร่างสุญญากาศของตนเองเอาไว้อย่างเต็มที่ขณะที่เคลื่อนกายเข้าไปใกล้ศูนย์ยักษ์ทั้งสองอย่างเชื่องช้าระมัดระวัง จากการคาดคะเนของหานลี่หอยยักษ์นั้นสมควรอยู่ในระดับเซียนเที่ยงแท้ขั้นต้นส่วนวานยักษ์สายฟ้านั้นสมควรอยู่ในระดับเซียนเที่ยงแท้ขั้นกลางแน่นอนว่านี่เป็นเพียงการคาดคะเนโดยเทียบกับผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์เท่านั้นอสูรวิญญาณที่กลายเป็นเซียนเช่นพวกมันทั้งสองนี้ล้วนมีพลังเซียนที่พิสดารไม่ธรรมดา พลังปราณเซียนภายในร่างมักสูงล้ำมากกว่าผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์ในระดับเดียวกันไปไกลห่างสามารถต่อสู้กับผู้บำเพ็ญเซียนในระดับที่สูงกว่าตนเองได้อย่างสบายโดยไม่อ่อนด้อยตกเป็นรองแต่อย่างใด สำหรับการต่อสู้รมรันของพวกมันทั้งสองแม้หานลี่จะไม่หวั่นกลัวแต่ก็ประสบปัญหาอย่างยิ่งเช่นกัน วิธีใดที่สามารถได้รับของสิ่งนี้จากเงื้อมือของทั้งสองฝ่ายได้ในจังหวะที่เหมาะสมไม่เร็วไม่ช้าเกินไปและจากไปอย่างปลอดภัยนี่เป็นปัญหาที่หานลี่กำลังพิจารณาอยู่10 ลี้ 9 ลี้ 8 ลี้ หานลี่ค่อยๆเคลื่อนกายเข้ามาใกล้ทีละน้อยโดยไม่ได้สังเกตเห็นไอหมอกสีม่วงอ่อนจางบางเบาที่ล้อมรอบอยู่รอบร่างหอยยักษ์ร่างสุญญากาศของหานลี่จึงสัมผัสกับไอหมอกสีม่วงนี้คราหนึ่ง ทันใดนั้นร่างของหอยยักษ์ที่กำลังต่อสู้พัวพันอยู่พลันหันกลับมาดวงแสงสีเขียวดวงนั้นที่หลบซ่อนอยู่ในเปลือกหอยเปล่งแสงสว่างขึ้นดูเหมือนจะจ้องมองไปยังจุดที่หานลี่อยู่ในทันที ครู่ต่อมาเปลือกหอยพลันเปิดอ้าออกสายฟ้าสีม่วงใหญ่หนาสายหนึ่งพุ่งออกไปยังทิศทางของหานลี่อย่างโหดเหี้ยมด้วยความเร็วดุจสายฟ้า แย่แล้วถูกพบเห็นแล้ว ใบหน้าของหานลี่แปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาเส้นสายฟ้าสีเงินมากมายหลายสายปรากฏขึ้นบนร่างทันใดนั้นก็กลายเป็นประกายสายฟ้าสีเงินสายหนึ่งหลบหลีกสายฟ้าสีม่วงที่พุ่งเข้ามาหาไปได้อย่างเฉียดฉิวชั่วพริบตาก็ไปปรากฏตัวขึ้นระหว่างอสูรยักษ์ทั้งสองจากนั้นจึงเอื้อมมือไปคว้าจับลูกปัดสีม่วงลูกนั้นคล้ายต้องการจะยกมันขึ้นมา แต่ทันใดนั้นใบหน้าของหานลี่พลันแปรเปลี่ยนไป ลูกปัดที่มีขนาดเท่าศีรษะมนุษย์ลูกนั้นถึงกับมีน้ำหนักมหาศาลอย่างยิ่งราวกับเป็นภูเขาเหล็กมหึมาลูกหนึ่งก็ไม่ปาน ด้วยพลังของกายเนื้ออันแข็งแกร่งทรงพลังเช่นนี้ของหานลี่ถึงกับไม่สามารถขยับเขยื้อนลูกปัดนี้ได้แม้แต่น้อย ฉากที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนี้ทำให้หอยยักษ์และวานสายฟ้าพลันบันดาลโทสทั้งสองฝ่ายพร้อมใจกันหยุดต่อสู้กันในทันที เปรี้ยง สายฟ้าสีม่วงใหญ่หนาสองสายและสายฟ้าสีดำสนิทอีกหนึ่งสายต่างพุ่งเข้าโจมตีหานลี่พร้อมกัน ไม่เพียงเท่านี้บนลูกปัดสีม่วงพลานมีประกายสายฟ้าสีม่วงมากมายหลายสายที่บิดเป็นเกลียวพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาราวกับดาบสายฟ้าสีม่วงมากมายฟาดฟันไปที่ฝ่ามือของหานลี่อย่างต่อเนื่องสายแล้วสายเล่า หานลี่มีสีหน้ามืดมนลงเล็กน้อยแต่ไม่มีเจตนาจะหลบเลี่ยงไปแม้แต่น้อย หานลี่ร้องคำรามเสียงต่ำคราหนึ่งทั่วร่างพลันเปล่งแสงสีทองออกมาชั่วพริบตาก็กลายร่างเป็นวานรยักษ์สีทองเกล็ดสีทองนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนผิวกายของวานรยักษ์บนฝ่ามือก็ปรากฏเกล็ดสีทองด้วยเช่นกัน บูมบูมบูม สายฟ้าสีม่วงและสีดำแยกกันฟันใส่ร่างวานรยักษ์สีทองอย่างโหดเหี้ยมในเวลาเดียวกัน ฉัว ร่างของวานรยักษ์สีทองเศษหลาเกล็ดสีทองตรงตำแหน่งที่ถูกสายฟ้าฟันใส่แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเผยให้เห็นเนื้อหนังที่อยู่ด้านในที่กลายเป็นสีดำไม่เกรียมแถบหนึ่งเพียงแต่บาดแผลไม่ลึกเท่าใดนัก สายฟ้าบนลูกปัดสีม่วงก็ฟันใส่ฝ่ามือของวานรยักษ์ทำให้เกล็ดสีทองบนฝ่ามือแตกกระจายเป็นเสี่ยงเช่นกันโลหิตฉีดพุ่งออกมา วานรยักษ์สีทองไม่สนใจบาดแผลเหล่านี้แม้แต่น้อย มืออันใหญ่โตตะปบคว้าลูกปัดสีม่วงอย่างดุดันในที่สุดก็คว้าจับลูกปัดไว้ในมือได้สำเร็จจากนั้นร่างอันใหญ่โตของวานรยักษ์ก็พุ่งถอยไปด้านหลังดุจสายฟ้า แสงสีทองสว่างพร่างพราวแผ่ออกมาจากฝ่ามือของวานรยักษ์ห่อหุ้มลูกปัดสีม่วงเอาไว้คล้ายต้องการตัดขาดการเชื่อมต่อระหว่างลูกปัดกับหอยยักษ์ ลูกปัดสีม่วงสั่นสะท้านอย่างรุนแรงประกายสายฟ้าสีม่วงสั่นไหวกระพริบอย่างดุเดือดสีม่วงโปร่งแสงเปล่งแสงสะท้อนอยู่บนฝ่ามือของวานรยักษ์พยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นเป็นอิสระอย่างเต็มกำลัง โฮโฮ หอยยักษ์ร้องคำรามออกมาอย่างเกรี้ยวกราดร่างอันใหญ่โตของมันพลันโผล่พุ่งขึ้นมาจากวังวนบนผิวน้ำทะเลราวกับภูเขาใหญ่ลูกหนึ่งจากนั้นก็กระโจนเข้าหาวานรยักษ์อย่างดุร้าย เปลือกหอยทั้งสองของหอยยักษ์เปิดอ้าออกรัศมีสายฟ้าสีม่วงเจิดจ้าพร่างพราวปรากฏขึ้นจากด้านในสายฟ้ามากมายภายในเมฆฝนฟ้าคะนองกลางอากาศฟาดผ่าลงมาและมาบรรจบกันที่เปลือกหอยทั้งสอง ประกายสายฟ้าโคจรหมุนวนอยู่บนเปลือกหอยจากนั้นประกายสายฟ้าสีม่วงทั้งหมดพลันหายไปแปรเปลี่ยนเป็นรัศมีสีม่วงเข้มชั้นหนึ่งเปล่งประกายสีม่วงอ่อนเรื่อเรืองออกมาชวนให้ผู้คนที่มองดูเกิดความรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึง เปลือกหอยทั้งสองของหอยยักษ์ขยับอีกครั้งประกายแสงสีม่วงรูปพระจันทร์เสี้ยวสองสายพุ่งออกมาความว่างเปล่าทุกที่ที่ประกายแสงนี้พาดผ่านไปเกิดการสั่นกระเพื่อมราวกับระลอกคลื่นที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าพุ่งเข้าฟาดฟันใส่วานรยักษ์สีทองด้วยความรวดเร็วอย่างสุดแสน ส่วนวานสายฟ้าก็ร้องคำรามลั่นขณะพุ่งกระโจนใส่วานรยักษ์ปากอันใหญ่โตของมันอ้ากว้างประกายสายฟ้าสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนปะทุขึ้นมาจากนั้นจึงควบแน่นเข้าด้วยกัน วานสายฟ้าอ้าปากพ่นลูกสายฟ้าสีดำขนาดมหึมาจำนวน10 กว่าลูกออกมากลิ่นอายสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวแผ่ออกมาและพุ่งเข้าโจมตีวานรยักษ์ด้วยความเร็วสูงสุดเช่นเดียวกัน ม่านตาของวานรยักษ์สีทองหดตัวลีบลงแม้ความเร็วในการพุ่งถอยหลังจะรวดเร็วแต่การโจมตีของอสูรสายฟ้าทั้งสองนั้นกลับรวดเร็วยิ่งกว่าจึงสามารถติดตามมาได้ทันในพริบตาเดียว วานรยักษ์สีทองไม่ได้มีอาการตื่นตระหนกแต่อย่างใดประกายแสงสีทองบนร่างส่องแสงสว่างเจิดจ้าจากนั้นเงาเวทลวงตาขนาดมหึมาหลายร่างเช่นมังกรทองวิหกเฟิ่งสีสันสดใสวิหกสายฟ้าเล่ยเผิงและวิหกหลากสีชิงหลวนเป็นต้นต่างพากันปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของวานรยักษ์จากนั้นพวกมันทั้งหมดต่างผสานรวมเข้าด้วยกันและแทรกหายเข้าไปในร่างของวานรยักษ์ในพริบตา ร่างของวานรยักษ์ขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วน่ากลัวชั่วพริบตาก็กลายร่างเป็นเทพอสูรที่มีความสูงนับพันจ้างมีประกายแสงสีม่วงทองโคจรอยู่บนผิวกายเกล็ดสีม่วงทองมากมายนับไม่ถ้วนปรากฏออกมากลิ่นอายอำมหิตดุร้ายน่าสะพรึงกลัวชวนให้ผู้คนใจสั่นสถานขุมหนึ่งแผ่พุ่งออกมา พลังอันเกรี้ยวกราดรุนแรงระเบิดขึ้นบนร่างของเทพอสูรทำให้เกิดรัศมีสีม่วงแผ่พุ่งออกมาลูกปัดสายฟ้าลูกนั้นพลันหยุดชะงักนิ่งค้างในทันใด แขนของเทพพอสูรข้างที่ถือลูกปัดสีม่วงลูกนั้นเปล่งประกายแสงสีม่วงทองเจิดจ้าออกมาเพียงได้ยินเสียงแตกหักดังอู้อี้ขึ้นคราหนึ่งประกายสายฟ้าบนลูกปัดสีม่วงถูกบดขยี้ทำลายลงไปอย่างโหดเหี้ยมเผยให้เห็นร่างแท้จริงของลูกปัดออกมาจิตเชื่อมต่อระหว่างลูกปัดกับหอยยักษ์ถูกตัดขาดไปในฉับพลัน ร่างของหอยยักษ์สั่นสะท้านในดวงตาเผยร่องรอยความอาฆาตพยาบาทอย่างสุดแสนสายหนึ่งหอยยักษ์ร้องคำรามอย่างโกรธแค้นเดือดดาลประกายสายฟ้าสีม่วงใหญ่หนาหลายสิบสายพุ่งออกไปโจมตีเทพอสูรในฉับพลัน เทพอสูรพลิกมือเก็บลูกปัดสีม่วงกลับไปในเวลาเดียวกันมืออีกข้างก็ปรากฏแสงสีดำสว่างวาบขึ้นดาบยาวสีดำเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นนั่นคือวัตถุเซียนที่หลอมสร้างขึ้นมาชิ้นนั้นของฟางผาน ตูม ประกายแสงสีดำแวววาวสุกใสชั้นหนึ่งปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของดาบยาวสีดำพลังปราณฟ้าดินที่อยู่ในความว่างเปล่าใกล้เคียงต่างมารวมตัวกันและแทรกหายเข้าไปในดาบสีดำก่อตัวเป็นวังวนปราณวิญญาณขนาดมหึมาวงหนึ่ง ทันใดนั้นดาบยาวสีดำพลันพร่าเลือนจากนั้นก็ขยายใหญ่ขึ้นอย่างบ้าคลั่งกลายเป็นดาบยักษ์สีดำที่มีขนาด100จ้างในทันใด อัครเวทสีดำสนิทมากมายนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นครอบคลุมบนตัวดาบอย่างหนาแน่นคลื่นแสงสีดำมากมายหลายระลอกแผ่พุ่งออกไปรอบด้าน คลื่นผันผวนของพลังแห่งกฎเกณฑ์อันแข็งแกร่งผสมผสานอยู่ในคลื่นแสงนั้นทำให้ความว่างเปล่าโดยรอบเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมา เมื่อเห็นภาพนี้ร่องรอยความประหลาดใจสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในแววตาของหานลี่ ขณะที่ดาบยาวสีดำนี้อยู่ในมือของฟางผานแม้ว่าจะมีพลังไม่อ่อนด้อยแต่ก็ไม่ได้ปรากฏภาพอันน่าอัศจรรย์เช่นนี้ออกมาเป็นไปได้หรือไม่ว่าร่างนิพพานศักดิ์ของตนเองกับพลังแห่งกฎเกณฑ์ในดาบยาวสีดำนี้จะมีความสอดคล้องต้องกันมากกว่า ความคิดเช่นนี้แล่นผ่านเข้ามาในใจของหานลี่เพียงชั่วพริบตาเดียวจากนั้นแขนอันใหญ่โตของเทพอสูรพลันวาดออกไปเป็นวงกลมและฟาดฟันออกไปอย่างดุดัน ได้ยินเสียงฉับดังสนั่น ภายใต้คลื่นประตูบ้าคลั่งของอัครเวทสีดำประกายดาบสีดำรูปจันเสี้ยวที่มีความยาวหลายร้อยจ้างสายหนึ่งพุ่งออกไปตรงเข้าปะทะกับรัศมีสีม่วงและลูกสายฟ้าสีดำที่พุ่งเข้ามาพร้อมกัน เพียงเห็นแสงสีดำส่องแสงเป็นประกายแวววาวประกายดาบสามารถบดขยี้รัศมีสีม่วงและลูกสายฟ้าสีดำเหล่านั้นไปได้อย่างง่ายดายราวกับขอนไม้ผุพังก็ไม่ปาน แสงสีดำรูปจันเสี้ยวยังคงมีพลังตกค้างอยู่มากมายไม่ได้ลดน้อยลงไป จึงพุ่งโจมตีต่อไปยังตำแหน่งของหอยยักษ์และวานสายฟ้าพลังแห่งกฎเกณฑ์มหาศาลขุมหนึ่งแผ่พุ่งออกไปครอบคลุมใส่อสูรยักษ์ทั้งสองความว่างเปล่าในบริเวณใกล้เคียงพลันแข็งตัวขึ้นเป็นร้อยเท่าราวกับกลายเป็นโลหะวัตถุ ร่างที่พุ่งเข้ามาของอสูรยักษ์ทั้งสองพลันหยุดยั้งลงในทันใด ราวกับมีจิตหวาดหวั่นต่อการโจมตีนี้ เพียงเห็นว่าเปลือกหอยทั้งสองของหอยยักษ์พลันหุบปิดลงในทันใดสายฟ้าสีม่วงรอบร่างเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าก่อตัวเป็นลูกสายฟ้าสีม่วงขนาดหมาหึงดมลูกหนึ่งห่อหุ้มคุ้มครองร่างหอยยักษ์เอาไว้ตรงกลางอย่างแน่นหนา ส่วนวานสายฟ้าก็ร้องคำรามอย่างดุร้ายพลันอ้าปากกว้างลูกสายฟ้าสีดำขนาดเท่าโมศิลาลูกหนึ่งถูกพ่นออกมาประกายสายฟ้าสีดำมากมายหลายสายประตูพลุ่งพล่านออกมาจากลูกสายฟ้าแผ่กลิ่นอายมหาศาลออกมา เมื่อลูกสายฟ้าสีดำพุ่งออกมาพลันขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วชั่วพริบตาก็ขยายใหญ่ขึ้นจนมีขนาดเท่ากับภูเขาเล็กๆลูกหนึ่งขัดขวางไว้เบื้องหน้าวานสายฟ้า จบตอนที่178